ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับ Toyota Vigo นะครับก็มาแจ้งนะครับว่าช่วงล่างมีเสียงดังนะครับเราก็ทำการเช็คเรียบร้อยแล้ว นะครับก็เป็นที่ลูกหมากล่างนะครับ ลูกหมากปีกนกตัวล่าง นะครับตัวนี้ นะครับซ้ายขวาเลย ตัวล่าง นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะทำการถอดลูกหมากตัวล่างนะครับเราจะให้ดูนะครับว่าถอดตัวไหนบ้าง อันดับแรกนะครับก็ถอดลูกหมากปีกนกบนนะครับแล้วก็ยิงน็อตตัวล่างนะครับหรือเราจะถอด เราจะตีตัว นี้ออกตัวลูกหมากให้หลุดออกก่อนก็ได้ ในการถอดนะครับก็เอาขาตั้งนะครับมาลองนะครับแล้วก็ค่อยลงลิฟต์ นะครับลงแม่แรง นะครับลงได้ที่แล้วนะครับก็ตอกนะครับแหวนล็อกออก ในการถอดแหวนล็อกนะครับ ต้องหาสกัดมาจิกไว้นะครับ จิกอีกด้านหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยตอกอีกด้านหนึ่งออก นะครับตอกด้วยความระมัดระวังนะครับระวังมันจะดีด ครับตัวล็อกลูกหมากล่าง ก็หลุดออกมาแล้วนะครับลูกหมากล่าง นะครับมันหลวม สาเหตุนะครับเวลาเลี้ยวนะครับจะมีเสียงดัง นะครับลูกหมากล่าง ครับพอเราถอดออกมาแล้วนะครับก็เช็คดูนะครับอีกทีหนึ่งนะครับว่ามีตัวไหนเสียหายอีกนะครับอย่างคันนี้นะครับโช้คก็รั่ว นะครับซ้ายขวาเลยนะครับแต่ก็เสนอลูกค้าไปแล้วนะครับลูกค้าก็ยัง ไม่ทำนะครับเอาแค่ตัวลูกหมากล่างไปก่อน นี่นะครับลูกหมากล่างนะครับตัวใหม่ นะครับ เวลาเราเช็คนะครับก็ ยังไม่ต้องใส่ขาลิฟต์นะครับตัวนี้นะครับจะเอาแม่แรงนะครับแม่แรงยกขึ้นนะครับแล้วก็ งัดดูล้อนะครับว่าจะดูว่าลูกหมากตัวไหนหลวมอย่างตัวนี้นะครับ ปกติมันก็จะคลอนอย่างนี้นะครับแต่ถ้าหลวมเนี่ยเวลาเราโยกเนี่ย เราขึ้น ไอ้เข้นะครับมันก็จะสังเกตได้นะครับตัวนี้มันก็จะคลอนปกติ ครับอย่างพวกนี้นะครับแต่ไม่หลวม ครับพวกลูกหมากพวกนี้ก็ไม่หลวม นะครับเป็นกับตัวนี้ตัวเดียวนะครับตัวล่างนะครับแล้วก็เลี้ยวมีเสียงดังด้วยนะครับลูกค้าแจ้ง นะครับเดี๋ยว เรามาดูกันนะครับว่าจะมีวิธีประกอบยังไงต้องใช้เครื่องมือพิเศษอะไร แต่นะครับ แล้ววิธีใส่ก็คือนะครับจะต้องมีตัวสแตนนะครับแล้วก็ ตัวบูทรองนะครับบูทเหล็กนะครับรองลูกหมากตรงนี้ นะครับให้เข้าบ่าพอดีนะครับจะเป็นเครื่องมือพิเศษนะครับเท่าบ่าลูกหมากพอดีนะครับแล้วก็ยัดเข้าไป นะครับแล้วก็ ตอก นะครับตัวนี้ใช้วิธีตอกเอา ครับตัวต่อก็จะเป็นเครื่องมือพิเศษเหมือนกัน ครับตีไปนะครับจนสุด นะครับสุดบ่านะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวร่องของแหวนล็อก นะครับแล้วเราก็จะตีแหวนล็อกเข้าไปเลย โอเคนะครับเป็น อันเสร็จสิ้นนะครับเปลี่ยนลูกหมากปีกนกล่าง นะครับเครื่องมือพิเศษที่ใช้นะครับก็จะมีตัวปอก นะครับปอกก็จะเป็นรูขนาดนี้นะครับครับจากนั้นก็จะเป็นตัวยึดลูกหมากนะครับยึดน็อต นะครับก่อนถอดนะครับถ้ากลัวจำไม่ได้นะครับก็มาร์กไว้ด้วยนะครับสังเกตไว้ด้วย นะครับเพราะว่าไม่เท่ากัน
ครับจากนั้นก็ขันยึดน็อตนะครับตัวหน้าตัวหลังนะครับเบอร์19นะครับยึดลูกหมากล่างนะครับ แล้วก็ น็อตล็อกแป๊บเบรกนะครับสายเบรก นะครับขันให้เรียบร้อย ลูกหมากขันชัก นะครับ ก็ขันเข้าไปที่เดิม
ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนลูกหมากปีกนกล่าง นะครับ สาเหตุที่มีอาการเสียงดังนะครับเวลาเลี้ยวออดแอดออดแอด นะครับแล้วก็ตกหลุมดัง นะครับโอเคครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้ด้วย นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อน นะครับขอบคุณมากสำหรับการรับชมสวัสดีครับ